คอยแม่น้อยอยู่ นี่แม่น้อยไปอยู่นี่จ้าเพิ่นอยู่นี่จ้าเพิ่นอยู่นี่จ้า มาแล้วด้านหลังเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้ะพี่น้องค่ะ
ขึ้นรถกลับบ้านแล้วสุดท้ายก็ได้กระเป๋ากระดาษกลับบ้านมา สุดท้ายก็ได้กระเป๋ากระดาษ
นี่
เพราะว่าไปซื้อ
ยายน้อยจะขึ้น
ไปซื้อขนมให้ร้านแล้ววันนี้
<coughs> จะขึ้นรถไฟคันนี้เนาะจ้ะเนาะ
ย่านอ่ะย่านถุงถุงกระดาษ
รถไฟต่างจังหวัดเนาะจ้ะแม่ตายจะส่งถึงถึงประตูเลยค่ะ
เนี่ย นี่ค่ะ ซื้อให้ร้านเต็มที่นะคะ
ถึงประตูนี้เลยพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเด้อจ้ะเด้อ
แล้วก็มีฝากเงินสดไว้ให้ ยังมีฝากเงินสดไว้ซื้อของให้หลานอยู่นะ
แม่ตายจะทิ้ง ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งแม่น้อยเนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยว
ถ้าจะทิ้งก็ทิ้งไว้หน้าประตูนี่
กลับก่อนนะคะ
Dog,
<laughs>
dog,
โอเคค่ะ ให้พี่น้องดูเนาะจ้ะและสบายใจด้วยจ้านี่เขาก็จะต่อคิวกันขึ้นเนาะจ้ะเนาะ
ท้ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่ขึ้นรถก่อนเด้อ มา en pussa mormor måste gå hem อืม
สวัสดีค่ะ โอ้
En en pussa mormor måste gå hem.
พุทธ บายบายแม่
Hej då.
บายบาย นี่นะหนูแม่ตายจะถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะจนถึงประตูเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้ว นี่เนาะโอเค แม่น้อยถึงประตู จ้า เดินทางปลอดภัยจ้ะแม่ นี่เนาะถึงประตูรถไฟ นี่ค่ะ ส่งถึงที่เลย โอเคเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะแม่ตายส่งแม่น้อย จนถึงที่นั่งเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นู่นค่ะ นั่นนะคะ ที่ใส่แว่นตาอยู่โน่นเนาะค่ะ โอ้ยถ่ายติดฝรั่งจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะขอโทษเด้อขอโทษหลายๆนู่นละข้างในแถวข้างในพี่น้องค่ะละ นั่นนั่นเพิ่นยืนอยู่นั่นน่ะนั่นจ้าเพิ่นโบกมือบายบายแล้วเนาะสบายใจได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเว้าเราก็คิดฮอดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ตายส่ง แม่น้อยขึ้นรถไฟถึงที่เลยค่ะ ถึงที่นั่งเลยเนาะค่ะเนาะ แม่ตายก็จะพาลูกกลับบ้านเนาะจ้ะบัดที่นี่ ขึ้นรถไฟ กลับบ้านแล้วจังไปต่อรถเมล์เนาะจ้ะเนาะ ก็จะพาลูกกลับบ้าน เนาะจ้ะแม่ตายอาจจะถ่ายลงข้างใต้เนาะจ้ะเพราะว่ามันจังบ่เห็นคนอื่นเนาะจ้ะเนาะ อาจจะพาลูกกลับบ้านจะไปต่อรถไฟจังไปต่อรถเมล์เนาะจ้ะ มือหนึ่งก็ถือรถเข็นมือหนึ่งก็ถือกล่องเนาะจ้ะ แม่น้อยถึงรถไฟแล้วเพิ่นกำลังจะเดินทางเนาะไปต่างจังหวัดกลับบ้านเนาะจ้ะ ส่งถึงที่ ถึงที่ประตูรถไฟแม่ตายก็สบายใจ กำลังเดินทางกลับบ้านกับลูกบัดนี้ แม่ตายจะตายทายซ้ำนี่เนาะจ้ะ จังบ่เห็นหน้าคนเนาะจ้ะ โอ้ย เราจะไปขึ้นรถไฟใต้ดินกันค่ะ เออ มาส่งแม่น้อย รถไฟต่างจังหวัด ส่งถึงที่หน้าประตูแม่ต่ายก็สบายใจ ถึงที่นั่งเลย ให้พี่น้องสบายใจเนาะจ้ะเนาะ ต้องห่วงแม่น้อยเนาะ หนูก็ เข็นลูกจังสี่ล่ะจ้ะ โอเค
ฮะ ฮะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นตู้การ์ดเติมเงินสำหรับคนจะขึ้นรถไฟหรือรถเมล์เนาะจ้ะเนาะก็ต้องเติมบัตรการ์ดจังสี่ แต่แม่ต่ายเติมไว้แล้วเนาะจ้ะ นี่ก็จะเติมด้วย Visa Card Mastercard หรือ American Express ก็จะเติมตรงนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ โอเคค่ะ หนูก็จะเข้าไปทางนี้เนาะ หนูจูงลูกก่อน สวัสดีค่ะ